ปีนี้เป็นปีแรกที่เพชรเข้าร่วมการแสดงงานช้างประจำปี 2566 ซึ่ง ต้าวเพชรพันล้านทำได้ดีมากเลยนะคะ ก็ไปดูเลย อันนี้จะเป็นการโชว์ในฮูลาฮุปเนาะ ก็น้อง แสดงได้ดีแล้วก็คนปรบมือให้น้องเยอะมากเลย ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โบในการมีกำลังใจในการที่จะติดตามชีวิตน้องเพชรต่อไปนะคะ เพชรไปแล้วนะคะ โอ้โห มั่นใจมาก มั่นใจมาก ตัวตึง ตัวตึงนะคะ ท้องก็ตึงพร้อม <laughs> คงจะทานเยอะแน่นอนนะคะ ก็โอ้นะคะ เป็นไง เป็นไงคะ โอ้ เพชรสยาง เพชรสยางนะ ลีลาเยอะค่ะ ลีลาเยอะค่ะ ตอนนี้ต้องเอาเสียงออกนะคะ ทุกท่านก็เลยจะเป็นการพากย์แทนเนาะ และก็จะใช้เสียงเพลงนะคะ ไม่ใช่เสียงเพลงที่ใช้ในประกอบการแสดงเนาะ ก็ถ้าชอบวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
SUR in สุรินทร์ถิ่นฐานบ้านเกิด SUR in สุรินทร์ถิ่นฐานบ้านเกิด ตะลุยตะลอนตะเลิดจากถิ่นกำเนิดมาไกลแสนไกล ตะลุยตะลอนตะเลิดจากถิ่นกำเนิดมาไกลแสนไกล โชคชะตาสองขาดันดนหนใด มาจากที่ราบสูงใหญ่ มาจากที่ราบสูงใหญ่ อีสานใต้ดินแดนสุรินทร์ ช้าง300เชือกเทือกเขาพนมดงรัก พญา ลาแหวกก่อนเคยครอบครองท้องถิ่นเขมรลาวยวนจีนกวยช่วยกันทำมาหากิน พระทายสมันไม่สิ้นคนของแผ่นดินสืบตามนางมาสเรนเป็นเมืองสรูนมีน้ำมูลสแรสเรา บองประโอนโกนเจ้า แม่เอาตายายปู่ย่าถิ่นซอหมอลำกันตรึมกระหึ่มท้องนา จะเรียงเนียงพระสราเนียงสไรนางฟ้าสเรน